สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ่านเข้าเส้นกันเหมือนเคยนะคะ วันนี้หยิบเล่มนี้มาฝากกันค่ะ ไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อหล่อนจะแคร์เพื่อ เล่มนี้นะคะ เขียนโดยคามาทคุค่ะ แปลโดย Route ยี่สิบเอ็ด นะคะ จากสำนักพิมพ์ วี Learn ค่ะ เล่มนี้นะคะเป็นหนังสือที่รวบรวมปัญหาและการแก้ปัญหาชีวิตหลากหลายมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องของชีวิตทั่วๆไปนะคะ เรื่องของการทำงาน เรื่องครอบครัว แล้วก็ความสัมพันธ์ แล้วก็อีกมากมายหลายเรื่องค่ะโดยผู้ที่มาให้คำแนะนำวิธีแก้ปัญหาเนี่ยก็คือคุณคามาทาคุนะคะ ซึ่งเขาประกาศเลยค่ะว่าตัวเองเนี่ยเป็นเกย์แล้วก็ทำงานที่บาร์แห่งหนึ่งนะคะ ในย่านคาบุกิโจค่ะ เขตชินจูกุนะคะ นี่เป็นผลงานเขียนเล่มที่สองของเขาละค่ะ เล่มแรกเนี่ยก็คือถึงไม่พยายามก็ไม่ตายหรอกปล่อยใจจอยๆไปเถอะ ได้รับการตีพิมพ์ถึงหกครั้งนะคะ แล้วก็ยังติดอันดับหนังสือขายดีมาอย่างยาวนานอีกด้วยค่ะ และเล่มนี้นะคะก็คาดว่าคงจะแรงแซงทุกโค้งน้ำไม่แพ้กันค่ะ กับการมาให้คำแนะนำในการใช้ชีวิตนะคะ คำตอบจะสะท้านสะเทือนวงการขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ข้อแรก เขาบอกว่าให้สาวๆเนี่ยรับรู้ไว้เถอะนะว่าผู้ชายเกือบร้อยทั้งร้อยเนี่ยไม่ได้คิดกับผู้หญิงว่าเอ็นดูเหมือนน้องสาวอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาพูดแบบนี้ก็ให้เราเนี่ยมั่นใจได้เลยนะคะว่าเขาน่ะมีใจให้แล้ว ดังนั้นค่ะถ้าดูตาม้าตาเรือกันดีแล้วเนี่ยนะคะ ก็ลุยเลยค่ะ ข้อที่สองกรณีความสัมพันธ์ที่เรียกว่านอกกายแต่ไม่นอกใจนะคะสำหรับคู่สามีภรรยาที่แต่งงานกันแล้วเนี่ยเขาบอกว่าถ้ายังยืนยันที่จะมีเงื่อนไขการใช้ชีวิตคู่แบบนอกกายแต่ไม่นอกใจเนี่ยก็ให้ตั้งกฎกติการะหว่างความเป็นสามีภรรยาให้ดีนะคะ ขอบเขตแค่ไหนยังไงนะคะ แล้วความสัมพันธ์เนี่ยนะคะมันก็จะไปได้ดีถ้าเราทั้งสองฝั่งเนี่ยเคารพกติกานั้นค่ะ ข้อที่สามนะคะ ตัวอย่างที่สามที่ยกมาให้ฟังกันก็คือสำหรับเจ้านายที่ใช้อารมณ์กับลูกน้องค่ะ เวลาหงุดหงิดขึ้นมาทีเนี่ยก็ขว้างปาข้าวของนะคะ ในฐานะที่เราเป็นซีเนียร์เนี่ยเราจะต้องทำยังไง เรื่องนี้ผู้เขียนเขาแนะนำว่าให้พูดกับหัวหน้าเนี่ยอย่างตรงไปตรงมา แต่ด้วยท่าทีที่มาดมั่นมั่นใจนะคะ แต่ยังไงก็ตามก็ยังต้องมีความสุภาพนอบน้อมค่ะ อีกฝ่ายก็จะยอมรับฟังได้นะคะ ข้อที่สี่ คนที่พูดเชิงลบใส่หน้าเราแต่ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงเนี่ยเราก็เลยแกล้งหัวเราะกลบเกลื่อนซะทุกครั้งผู้เขียนเขาบอกว่าให้เราหยุดทำตัวเป็นเหยื่อในเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ด้วยการไม่ให้ค่ากับคำพูดของเขาทำเป็นไม่สนใจไปเลย แล้วก็ไม่ต้องใส่ใจเก็บมาคิดด้วยนะคะ หรือถ้าคำพูดนั้นเนี่ยมันแรงเกินทนเนี่ยก็ให้เราถามอีกฝ่ายออกไปตรงๆเลยค่ะว่าไอ้ที่พูดเมื่อตะกี้เนี่ยมันหมายความว่าอย่างไรนะคะ อีกฝ่ายเขาก็จะไม่กล้าตอบหรอกค่ะ แล้วก็เชื่อว่าคราวหน้าเหตุการณ์แบบนี้ก็จะลดลงหรือกระทั่งไม่เกิดขึ้นอีกเลยค่ะ ตัวอย่างที่ห้านะคะ วิธีหาบทสนทนาที่จะทำให้การพูดคุยเนี่ยมันเป็นไปอย่างลื่นไหลนะคะ เพื่อจะได้สร้างสัมพันธภาพที่ดี เรื่องนี้ผู้เขียนเขาบอกไม่ยากค่ะ เขาบอกเคล็ดลับเอาไว้ว่ามันมีอยู่สองเรื่องนะคะ ที่จะทำให้การสนทนาไม่สะดุดเลย ไม่ว่าเราจะพูดคุยกับคน เอ่อ อายุขนาดไหน เอ่อ ทำงานหรือทำอาชีพอะไร นั่นก็คือเรื่องของความรักและเรื่องของการทำงานค่ะ สองเรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องที่คนอยากจะพูดคุยกันอยู่แล้วค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะ ด้วยความที่ผู้เขียนเนี่ยเขาตอบคำถามได้อย่างถึงพริกถึงขิงค่ะ โนสนโนแคร์จริงๆนะคะ แต่ได้ความเป็นจริงที่เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับตัวเองได้ค่ะ ก็เลยทำให้เนื้อหาเล่มนี้เนี่ยอ่านสนุกอ่านได้เรื่อยๆ จนอยากอ่านซ้ำนะคะ เป็นการตอบปัญหาที่ได้สาระแต่หาความเครียดไม่เจอจริงๆค่ะ ลองอ่านนะคะ จะวัยไหนจะทำอะไรอยู่รับรองว่าเราจะได้สิ่งดีๆจากเล่มนี้แน่นอนค่ะ วันนี้หมดเวลาของอ่านเข้าเส้นแล้วต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ